เปิดมือนี่มีแม่นี่ละ
นี่แม่เดียวนี่แหละเนาะ
ครับแม่เดียวเนี่ยครับผมแม่กำไรครับผม สูงผมวัดได้ร้อยสี่สิบสี่นะแต่ว่าไม่สูงกว่านั้นอยู่ เอกมงคล
เอกมงคลเนาะอันนี้เอกสาร สามพฤษภาโอ้ได้หลายเดือนเติบต้น
ครับเดือนหน้านี่สามเดือนหน้านี่ก็ได้ห้าเดือน
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับมื้อนี้เราอยู่กับ เสี่ยแหวน เสี่ยแหวนอยู่พิกัดเราอยู่ไสเกาะ
บ้านหนองแสงตำบลอาจารย์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับมื้อนี้เราสิเปิดแบ่งปันแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆ จากตัวครับเสี่ยมื้อนี้
เปิดมือนี่มีแม่นี่ละ
นี่แม่เดียวนี่แหละเนาะ
ครับแม่เดียวเนี่ยครับผม
คนกับควายสิซ้ำกันแล้วพี่น้องหรือว่าควายสูงก็แล้ว เราซื้อว่าแม่หยังครับ
แม่กำไรครับผม
โอ้แม่กำไรนี่เป็นควายอ่างใหญ่
หางยาว
ผมสูงเด้
สูงผมวัดได้ร้อยสี่สิบสี่นะแต่ว่าไม่สูงกว่านั้นอยู่
ตอนนี้เราท้องไป
ท้องได้สี่เดือนครับ สี่เดือนกว่า
ครับ เป็นควายงามเด้อพี่น้องผู้ใดแล้วเป็นสายใดเสียแหวน
ๆลูกสาวเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดร
ลูกสาวเลยล่ะ
งามคักแท้พี่น้อง ลูกสาวเพชรอุดรเบิ่งเอิกบักพร้าวเรา ตอนนี้ท้องกับ
เอกมงคล
เอกมงคลเนาะอันนี้เอกสาร สามพฤษภาโอ้ได้หลายเดือนเติบต้น
ครับเดือนหน้านี่สามเดือนหน้านี่ก็ได้ห้าเดือน
อืมได้หลายเดือนเติบแล้วพี่น้อง
วันที่สามเดือนหน้าก็ครบห้าเดือนครับผม
รับประกันท้องเนาะ
รับประกันอัตราสาวพันเลยครับผม
อันตราซาวด์เรียบร้อย
ครับผม
เอกมงคล ไว้งาม หน้าเขาสวยแล้วเราได้ลูกจากตัวแล้วเสียแบน
ไอ้ลูกที่สองในท้องครับผม เพราะว่ามันผสมซ่า
กำลังสดๆอยู่พี่น้อง
ครับผมผสมซ่า
สายเพชรอุดรนี่บ่ผิดหวัง
สูงไง
มีตำหนิหยังบ่เสียแบน
บ่มีตำหนิครับผม
บ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิจักอย่างครับผม
ใกล้สิซ้ำกันแล้วพี่น้องกับผู้เลี้ยง รับประกันท้องรับประกันตำหนิว่าเสียแหวน
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
ครับนุ่มสีเต้าครบ
ครับผม โห
ราคาสิเปิดไว้เท่าไหร่ครับเสียแหวน
ราคาผมเปิดไว้ห้าแสนห้าครับผม
ห้าแสนห้าต่อรองได้บ่ห้าแสน
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ตัวอื่นมีแปลงปันให้พี่น้องบ่
ก็มีอยู่ทำมาได้เพียครับ
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเอาเนาะ
มีหลายๆ ซ้อมเบิ่งก็ได้ครับผม
หลายตัวอยู่เนาะ
หลายครับผมสิบกว่าครับผม
ครับคันมักตัวใดก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องคันคันบ่มักไอ้แม่เนี่ยแต่ว่าแม่นี่คิดว่า
ทำมาเกิดอะไรก็เบิ่งเอา
สินั่น สิเข้าตาพี่น้องอยู่มัน งาม สมส่วนเนาะ
สมส่วนครับงาม
ครับ
แข้งขาดีหน้าตาดีอัครลักษณ์ชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับเสียแบ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดหกห้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
ครับ ครับตัวนี้เป็นสายเพชรท่านเราว่า
เออก้มให้เบิ่งเบิ่งนะครับหลงก้มให้เบิ่งนะโอ้ก้มเบิ่ง
อันนี้ใบเอกสารครบ
ก้มเบิ่งปวดโตขึ้นตัวแล้วนะ <laughs>
ครับ สนใจก็จริงกลางมาหาเราหรือสิมาเบิ่งฟาร์มลำเราพี่ละ หลายตัวอยู่พี่น้อง
หลายครับผม
มีทุกมีทุกไส้มีทุกขนาด
ครับผม
กับกลางป่าอ้อยพี่ละ สั่นเขาไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม